อาชีพไหนเก่งที่สุด อาชีพใหม่ นักเวทสามารถสร้างร่างซอมบี้ได้ใช่ไหมความสามารถใหม่ดี แต่ผมว่าเล่นยาก ให้ไว้ 5 เลยนักเวท ก็เก่งนะ หน้าไม้ไฟสามารถย่างเนื้อได้ กระสุนไม่จำกัดด้วยนะ ให้ไว้ 3 เลย ตัวนี้ใช้ได้ไซบอร์กหรือเปล่า ตัวนี้ชื่อไซบอร์กไหมทุกคน เห็นมีหลายคนบอกว่าตัวเนี้ยของจริง ให้ไว้1เลย หลายคนบอกมา ผู้ฝึกอสูรใช้ได้นะ สามารถควบคุมหมาป่าได้ 5 ตัวเลย เอาไว้ 7 เลย ซอมบี้ตัวนี้ก็ดีนะ เหมือนจะคืนชีพได้ไวแล้วก็ได้พลังเพิ่มมา เอาไว้ 9 แล้วกัน ผมว่าความสามารถก็ดีนะ แต่ยังมีตัวอื่นดีฟ่าไง ผู้ใช้พิษมันจะมีแบบเป็นคล้ายๆ ที่เป่าอะเวลาเราใช้ความสามารถแล้วจะติดพิษนะ ให้ไว้ 6 เลย เก่งอยู่ เอเลี่ยน ตัวนี้ชอบมากเลยชอบเล่น กระสุนไม่จำกัดนะ เอาไว้ 2 เลยเก่ง นักล่า มีอาวุธมาให้เลยใช่ไหม ให้ไว้ 4 เลย นินจานะครับ อันดับ 8 มีแต่ตัวเก่งๆนะเนี่ย ก็เพื่อนๆคิดว่าอาชีพไหนเก่งสุดในเกม ฝากคอมเมนต์บอกผมทีนะครับ